สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาอ่านนาฬิกาอีกแล้วนะคะ <laughs> มาบอกนาฬิกานั่นเอง โอเค วันนี้ตัวอย่างของเรา หรือว่าแบบฝึกหัดของเราก็จะมีตัวนี้นะคะ โอเค so ตัวแรกค่ะ ตัวแรก ศูนย์นาฬิกาตรงเลยนะคะ เราจะบอกว่า ศูนย์ในภาษาเยอรมันคือ null นะคะ ก็ null เลยค่ะ null Uhr นั่นเองนะคะศูนย์นาฬิกาก็ null เลยนะคะ ก็คือมันมีเลขศูนย์อย่างเดียวเนาะแต่เราต้องนับเลขให้ได้ก่อนนะหนึ่งถึงยี่สิบก็โอเคแล้วค่ะนะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูตัวที่สอง ตัวที่สองของเราคือเก้าโมงห้าสิบห้านะคะ ตรงนี้เกินแล้วนะ ตรงนี้เกินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิน เก้า ต้องบวกไปหนึ่งนะคะ ต้องบวกหนึ่งนั่นเอง แต่ตรงนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะบอกว่า vierzehn ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ สิบห้า และก็ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เราจะบอกตัวที่เหลือทำยังไงก็ได้ ให้เอาตัวเลขไปบวกกับ ห้าสิบห้า แล้วให้มันได้ หกสิบ เหลืออีกกี่นาทีถึงจะ หกสิบ อ่ะ พูดกลับกัน เหลืออีกกี่นาทีถึงจะ หกสิบ เหลืออีก ห้า นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า บอกว่ายังไงเอ่ย ห้า ในภาษาเยอรมันคืออะไร Fünf genau fünf จากนั้นค่ะฝั่งนี้ฝั่งมันเกินเอ่อสามสิบ ไปแล้ว เราจะใช้คำว่า vor นะคะ fünf vor จากนั้น เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ ก็คือ zehn นั่นเอง fünf vor zehn นะคะ fünf vor zehn ก็คือเอ่อห้าก่อน สิบ โมง ความหมายความหมายแปลกมาก ห้า ก่อน สิบ โมงนะคะ เดี๋ยวเขาเขียนตัวเล็กตรงนี้นิดนึงอือหือยะตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป อันนี้ สี่สิบห้า สี่สิบห้า คืออะไรเอ่ย จำได้ไหมเราเรียนไปแล้ว สี่สิบห้า มันมีชื่อว่าอะไรคะ มีชื่อว่า Viertel นะคะ vor หรือ nach vor หรือ nach Viertel vor หรือว่า nach Ja ต้องเป็น vor sehr gut vor vor เท่าไหร่คะ เกินละ เกิน สามสิบ แล้ว สี่สิบห้า มันเกิน สามสิบ ต้องบวกตรงนี้เป็น หนึ่ง นะคะ ก็คือ สิบห้านาสิบห้านาฬิกานั่นเอง สิบสี่ บวก หนึ่ง เป็น สิบห้า นะคะ Vierzehn vor แต่เราไม่บอกว่า สิบห้า เราจะทำเป็นพูดในชีวิตประจำวันก็คือ สิบห้านาฬิกามันกี่โมง Drei นะคะ vor drei นั่นเอง โอเค ตัวต่อไปค่ะ อู้ อันนี้ก็เกินแล้ว เหมือนกับตัวข้างบนเลยค่ะ นั่นก็คือ ห้า นาที ถึงจะถึง หกสิบ นาทีนะคะ fünf นะคะ แล้วก็ vor เนาะไม่นะ fünf vor จากนั้นตรงนี้มันเกิน สามสิบ ไปแล้ว เริ่มจาก สามสิบ นะคะ ถ้าเริ่มจาก สามสิบ และเกิน สามสิบ ตรงนี้ต้องบวกหนึ่งนะคะ สิบห้า บวกหนึ่งเป็น บวกลบคูณหาร สิบหก สิบหก เราจะไม่พูด สิบหก เราจะพูดเป็น สี่ นะคะ fünf vor vier นั่นเองนะคะ fünf vor vier ตัวต่อไปค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบนาที โอเค มันไม่ใช่ สิบห้า มันไม่ใช่ สี่สิบห้า แต่มันเป็น สิบ เราก็บอกตามตัวเลขค่ะ สิบ คือ zehn นะคะ zehn ทีเนี้ย zehn ตรงนี้มันยังไม่เกิน สามสิบ นะคะ เราจะต้องบอกเป็น nach นะคะ ถ้าเกิน สามสิบ แล้วจะเป็น vor เนาะ ถ้า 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 เอ่อ เกือบจะ หกสิบ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น nach ก็คือ nach นะคะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้ยังไม่เกิน สามสิบ นะคะ ก็ไม่ต้องบวก ถ้า สามสิบ ขึ้นไปบวกนะคะ เพราะฉะนั้น สิบห้า ไม่ได้บวกก็คือ สิบห้า เราไม่ได้บอก สิบห้า เราบอกเป็น drei นะคะ ตัวแรกค่ะ null Uhr เก้าโมงห้าสิบห้า fünf vor zehn สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที vierzehn vor drei สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที fünf vor vier สิบห้านาฬิกาสิบนาที zehn nach drei โอเค อ่ะ ฝึกอีกรอบนะคะ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนได้เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ หรือไลฟ์หน้านั่นเองนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Ciao.